จำได้ แต่ว่า ผมลืมซื้อน้ำไข่นะ เดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่เด้อ ให้ถูกเลยอ่ะพี่ไก่ครั้งแรกนะครับ งวดเมื่อกี้ครับท่านผู้ชมงวดเมื่อกี้ผมได้076หรือ067แต่ผมไม่ได้ตัดเลขท้ายนะครับสำหรับงวดนี้ สำหรับงวดนี้ผมก็มาที่เดิม ผมจะวางที่3รูปเหมือนเดิม ก่อนอื่นเลยก็ต้องมาดูที่พี่ไข่ก่อนนะครับ นี่พี่ไข่ นะครับนี่ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเราก็ตั้ง อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโลลาภะลาภาพะวันตุเม ไข่นะ เดี๋ยวจับต่อหน้าพี่ไข่นะ ตามรูปเหมือนเดิมเลยนะ สาธุสาธุตั้งจิตตั้งใจนะ มาแล้วครับ
อีหยังไปสลับเลขทำไม
ดูครับเมื่อกี้ผมจับได้076งวดนี้ได้983ตั้งเดือดแล้วก็ ดูนะครับ ตามนะ ลองดูหรือว่าจะตัดเอานะครับ สองตัวหรือสามตัว สองตัวล่างนะ ดู ครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันนะครับสำหรับงวดนี้จะเป็นยังไงต่อนั้นก็ต้องคอยติดตามนะครับสำหรับงวดเมื่อกี้ก็เข้าไปแล้วงวดที่หนึ่ง เรามาดูงวดที่สองนะ กับนี่ ไข่วัด สะกำแพงนะเนี่ยไข่กับวัดเจดีย์นะครับ วันนี้ผมแม่ชัด กับทีมงานขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ โชคดีครับ